Welcome to อีสานใต้ครับพี่น้องครับ
ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้ก็พาลูกพาหลานมาหาอยู่หากินอีกครับวันนี้ก็ชวนกันไปสูบปลาครับหลังจากเสร็จนาน้ำลดเราก็มาหากินปลาเนี่ยครับวันนี้ก็ใช้เครื่องสูบเล็กและหอยโขงดูดครับอีหอยโขงหอยโขงหอยโขงดูดเด็กน้อยก็สนุกครับวัยนี้นี่เห็นน้ำเป็นไม่ได้ครับวิ่งกระโดดโอ้นี่โดมโดมนี่เซียนจับปลานะครับจับหลายตัวมากครับแต่ก็ทำหลุดหลายตัวมากครับนี่ครับเจอแล้วอีกตัวหนึ่งเนี่ยโดมบอกเดี๋ยวผมโชว์เองพี่เปาไม่ต้องกลัวเรื่องจับปลาผมถนัดครับแต่ก็ไม่วายทำหลุดตลอดครับคนนี้เสียดายช่างเลยแต่ไม่เป็นไรครับปลาก็ยังอยู่ในน้ำนี่แหละครับเดี๋ยวค่อยมาไล่ต้อนจับกันใหม่ครับส่วนภูก็ได้ไปแล้วครับหนึ่งแต้มนี่ส่วนผมก็จับปลาหมอครับเครื่องกำลังติดครับพอได้จวดสองซาวสามซาวนี่ก็พอแล้วโอ้โดมโชว์เลยนี่เอาเอาหลุดอีกไหมไม่น่าหลุดครับบนน้ำขนาดนี้ในผมก็มีวันนี้ก็มีภูไอ้รามชายผมไอ้น้องโมมาร่วมแรงร่วมใจกันจับปลาครับพอจะเอาไปทำกับแกล้มกินหรือว่ากับข้าวเย็นนี้กินด้วยกันนั่นแหละครับบรรยากาศแบบนี้ก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยเนาะถ้าทำให้คิดถึงบ้านนะครับนี่เอาอีกแล้วอีกแล้วปลาก็เยอะอยู่ครับเห็นแต่บ่อน้ำเล็กๆนี่ก็มีเยอะอยู่ครับนี่นี่โดนแกล้งไปหนึ่งทีโดนเอาโคลนป้ายหน้าครับเด็กน้อยวัยนี้ก็ต้องพาเขามารู้จักหาอยู่หากินแบบนี้แหละครับโตไปจะได้มีภูมิต้านทานที่แข็งแกร่งเนาะให้ลงโคลนให้ลุยโคลนให้ลงสนามกายแบบนี้บ้างครับอย่าปล่อยให้เขาอยู่แต่หน้าจอเนาะก็เอาเขาออกมาฝึกออกมาหาอยู่หากินแบบนี้แหละครับนอนกลางดินกินกลางทรายครับเด็กน้อยโตไปเขาจะได้ไม่ลำบากเนาะเขาจะได้หาอยู่หากินเป็นนะครับและผมก็คิดว่าก็มีหลายคนแหละที่อายุเยอะแล้วคิดถึงบรรยากาศจับหอยปูปลาแบบนี้เนาะบรรยากาศแบบนี้โอ้สมัยแต่ก่อนสนุกมากครับโคลนก็ไม่กลัวคันก็ไม่กลัวเนาะจับอย่างเดียวครับขอแต่ให้ปลามีเหอะจับจนมันน่ะจับจนลืมกินข้าวก็มีครับปีใหม่จะหยุดแล้วอย่าลืมกลับมาบ้านนะครับพ่อแม่พี่น้องหยุดแล้วก็กลับมาครับโอทงโอทีทิ้งไว้ก่อนกลับมาเติมพลังกลับมาชาร์จแบตที่บ้านเราเนี่ยแหละครับหาสู่ปลาหาอยู่หากินกินข้าวล้อมวงพ่อแม่พี่น้องนั่นนะครับผมก็ขอให้พี่น้องที่กำลังเดินทางกลับบ้านนะครับขอให้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยให้ถึงที่หมายอย่างปลอดภัยนะครับโอ้เอาอีกแล้วมัวแต่โม้ดูกับโดมอีกแล้วนะครับภูก็ไม่ใช่ย่อยครับเซียนจับปลาเหมือนกันครับนี่ตัวใหญ่ยังมีอีกเยอะครับนี่นี่มาเอาเอายังไงมันต้องมีแหละมันต้องมีตัวแหละนี่ผมเห็นแล้ววิทย์ขึ้นเลยนี่เป็นไงไอช่อนตัวหนึ่งครับยังมีตัวใหญ่อยู่ครับเมื่อกี้เหมือนจะจับได้หรือว่าแตะโดนตัวครับภูน่าจะเริ่มโดนแล้วไอโดมก็น่าจะโดนมาลุ้นกันครับว่าใครจะได้ตัวใหญ่กันครับ
ลูก คู่ โม จับสนบเนาะเอ้ยปัญญาเว้ยโดม โอ้ยนั่นนั่นตัวใหญ่นั่นน่ะ
ปลาดุกขึ้นแล้ว เออ ปลาดุกกี่ตัว ฝาจับโดนนะตัวใหญ่ๆน้องปลาดุกกี่ตัวนะ ตัวเดียวอยู่
เล่นจนเมาแล้วเนาะ
แล้ว
วันนี้ก็ได้พอประมาณนี้แหล้วครับ ก็ขับรถไถกลับบ้านกันนั่นแหละครับ หาอยู่หากินครับ หาเท่าที่ได้กินเท่าที่ได้ครับ วันนี้ก็มีต้มปลากับเจียวไข่แล้ว แล้วก็กินข้าวล้อมวง ร่วมญาติพ่อแม่พี่น้องนี่แหละครับ ถึงจะอร่อยมาเด้อครับพ่อแม่พี่น้องมากินข้าวด้วยกันเจอเด้อเนาะแม่แซมไซจูจาเบกาหนึ่งโดคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ถ้าดูแล้วมีความสุขหรือดูแล้วชอบการนำเสนอแนวทางคลิปประมาณนี้ก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับและอย่าลืมกดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ครับ ส่วนคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ